สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ มานาอีกแล้วนะคะ ก็ บังเอิญนะคะ ไม่คิดว่าจะมาถ่ายคลิปนะคะ ก็พบแบบโทรศัพท์มาด้วยอะไรแบบนี้มาด้วยเนาะก็คือมาเจอพอดีนะคะ วันนี้น้องหองก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่าจะมาถ่ายคลิปอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ ใกล้ๆที่เราจะมาถ่ายนะคะ โอเคนะคะ ก็ข้างหลังนี้เองนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ คือตอนนี้เราก็มาถึงที่ ต้นดอกงิ้วนะคะ มันมีสองต้นนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ มันไม่ค่อยบานเนาะตอนนี้มันเริ่มจะออกเองเนาะ มันก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันหล่นบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวน้องลอง
มันปอวายเอาเอ๋ยนางมันปอหลุยเอาหนิมา
ฮะ
มันปอหลุยเอาหนิตอนนาปอดอกฟ้าเอาหนิ
ไว้อะวะ
เออ
อ๋อแม่บอกว่ามันเกือบจะหมดแล้วนะคะ น้องคิดว่ามันกำลังจะออกอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่นะคะ
ฟ้าเอาอย่างเดียวหลุยก็มีอยู่นี่
มันจะ ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูข้างๆมันเนาะ
โนคือข้างอีน้อยๆแก
ข้างๆไม่ใช่ข้างๆไม่ใช่คือข้างล่างนะคะ ไม่รู้ว่ามันหล่นมาบ้างหรือเปล่านะคะ
โนตอนนาก็ดอกปอหลุย มันมือเขาขายกับเก่าเลยเป็นนิ้วใหม่อีก
นี่ไง ดอกงิ้วดอกงิ้ว
นี่ซัก
มันหล่นถ้ามันหล่นมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่านกกัดหรือเปล่าเนาะ
โนมีไหนเป็นดอกโน
อันนี้ด้วยนะคะไหน ดอกงิ้วนะคะ
มีสองดอก
มีสองดอกนะคะ นี่ข้างล่างต้นมันนะคะอันนี้เราไม่ได้ไปเอาอะไร ไป
ดอก
วืดเขาบอกเพื่อหนังสติ๊กยิงอะไรแบบนี้ไม่ได้เอายิงนะคะอันนี้มันหล่นเองเนาะ ไหน อ๋อ หน้าตาก็จะเป็น
มันตอนต้องมากเลยหนกซัก
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่อื่นอีกนะคะนี่เนาะ
แล้วก็ใจลูกต้นตอนนี้อยู่ใจสองดอกฮัลโหล
นี่นะคะ อันนี้มันหล่นนานมันก็เลยเหี่ยวเนาะ นี่ก็กินได้นะคะ
ไอ้เสียงไอ้เสียง
เยอะเลย นี่ด้วยนี่ด้วยไง โอ้แม่น้ำ
แล้วเอาเลย
เดี๋ยวเรากองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ นี่ เก็บดอกงิ้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาใส่หมวกดีกว่านะคะ อันนี้เมื่อกี้เราเก็บเมื่อกี้เนาะเป็นอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะคะ ดอกงิ้วแม่มันออกถึงนี่แก
ดอกงิ้ว เอาขิงนี่ไง
อ๋อฤดูนี้เท่านั้นเนาะที่มันออกเนาะ นี่น้องบัวหองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะตอนสมัย เด็กๆเนี่ยคือ ถ้าลมมานี่วิ่งไปหาต้นแบบนี้หมดเลยนะคะไปแบบ แย่งกันเก็บอะไรประมาณนี้นะคะ แม่ขายก็ตรงคุณก็เนี่ย ไปไกลนะ เนี่ย มาเก็บดอกงิ้วนะคะ นี่อะ
เนาะมีเนาะ มีสองสามดอกเนาะตรงนี้นะนี่เนาะ
อ๋อ
ใส่มาดิเดี๋ยวเรามันเหี่ยวใส่เนาะ
ให้มาเก็บแล้วเนาะ
หนูปูเนาะ
ไหน อ๋อ แน่ก็มีอ่ะ นั่นเหรอ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ เอามาแล้วนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ก็มันจะเป็นหลอกงิ้วนะคะหลอกงิ้ว หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ต้นมันก็อยู่ข้างหลังนี่เองนะคะไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
ตอนมันมีดี
เราเก็บ ใช่ค่ะ
<laughs>
คือเราเก็บมาเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามา ตรงนี้นะคะคือเราจะเอาใบมันออกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาออกแบบไหนบ้างนะคะเนาะ
มันหวายาวค่ะมือมันเผยนี่เฮาสัมมา <laughs> เยี่ยวมันหวายาวอ่ะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้ไม่มันแบบมันหล่นเกือบหมดแล้วนะคะ
กะซ้อมนายาวไว้ก็มาทางสิกำมาวันนี้ก็เหอะดอกงิ้วปะหวายาวเนาะ
ใช่ค่ะมาแวะดูนานะคะแล้วก็มาเห็น
เออ
อันนี้เราก็เลยมาเก็บนะคะก็ต
ใช่นี่ มันปอหวยเอานี่
อนที่ มันดอกออกเยอะๆอะไรแบบนี้เราไม่มานะคะไม่มาเห็นเลยนะคะก็เพิ่งจะมาเห็นตอนที่
เดิน ที่ใดเดินอ่ะโดซ้อมนาที่ใดเดินอ่ะ
ค่ะ
ก็หามามือนี่ทั้งกันน่ะ
เพิ่ง
เผื่อมามือนี่ดอกงิ้วปอหวายอ่ะ
ใช่เพิ่งจะมาเห็นนะคะมันก็ไม่บานแล้วเนาะมันคือแบบมันหล่นหมดแล้วนะคะ
ดอกงิ้วปอหน่วยเอานี่ ดอนเซ็งเอาเนาะ ข้างตอนอินกัน
ใช่ค่ะนี่ก็จะมาเก็บประมาณนี้นะคะ
ไรอินแก
แม่เวลานั้นเปิ่นกินนี่เปิ่นเอาไปให้สังกินด้วยก่อน
อ๋อใส่เกียงแค่ เอามาตำไม่ก็ใส่อันข้าวซอยน้ำเงี้ยวอ่ะ อีก็เอาซึ้นก็ได้
อ๋อ
อันเฮียงนี่ก็ตั้งน้ำมันนี่ก็เอาซึ้นน้ำมันก็กือใส่ก็ได้นี่ก็หวานอยู่
เอาไปทอดนะคะทอดกรอบก็อร่อยนะคะแต่เราต้องเอาไปตากแห้งก่อนเนาะ
ตากแห้งก็เลย
ก็เอาไปทอดได้นะคะแล้วก็เอาไปทำข้าวเส้นน้ำเงี้ยวอะไรแบบนี้เนาะเขาก็เอาใส่ด้วยนะคะ
อันนี้มันโปหวานแกนี่กาบมันนี่
ใช่ค่ะแต่
โปเหมือนอันตังในนี่
อันนี้ก็กินได้นะคะ
กินแต่กินใดมันโปหวาน
กินได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยเหมือนข้างในนะคะ
มันมียาง
มันมียางนิดนึงนะคะ
ไว้ อันนี้นี่หวานอันนี้นี่อร่อย ใส่น้ำเยี่ยวนี่หวานเยอะๆนี่เขาใส่น้ำเยี่ยวนี่
ค่ะ ไม่แน่มันอาจจะหล่นตอนนี้อีกก็ได้นะคะถ้าลมมาเนาะมันยังมีเนื้ออยู่ในกำดอนทั้งเยอะ
นี่ กำดอนเพราะว่านอกซัก ล้อไม้ก็มันดอน
ถ้าลมมาเยอะๆแบบนี้มันหล่นนะคะ
พันไข่มามือมืดโมโมเลยมือเจ้าตักมามีมักมักเนาะ
ใช่แล้วค่ะฝนใกล้จะตกนะคะเมื่อกี้นี่คือว่าน้องคงจะถ่ายคลิปไม่ได้แล้วมั้งเนาะน้องคิดแบบนี้นะคะเมื่อกี้ก็คิดว่ามันจะตกหนักนะคะแต่ก็ไม่ตกหนักเท่าไหร่นะคะตอนนี้หยุดแล้วค่ะก็เย็นๆแดดไม่ออกนะคะวันนี้
มามอกแมกมอกแมก
ทั้งวันเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะไล่เยอะแค่ไหนนะคะอุตส่าห์เก็บมาไล่ทั้งไล่ ตั้งครึ่งหมวกนะคะแต่เราจะเอาออกไปมันจะได้แค่ไหนเองเนาะอันที่เขาเอาไปขายที่ตลาดเนาะมันคือแบบมันมาหายากอะไรแบบนี้นะคะเอาไปขายถูกๆเองนะคะ
ขายถูกๆอ่ะท้องหนึ่ง5 ปากว่ะ3 ปากอีกไง
ใช่ ประมาณถุงอะไรแบบเนี้ย
ท้องอันเนี้ย
ใช่ประมาณถุงแบบนี้เนี่ยคือแบบ
ท้องเนี้ย5 ปากไว้
400-500เองนะคะโมมันไม่คุ้มเลยนะคะถ้ามา
พอหมอเสียก็4 ปาก3 ปากสีก็ได้
300ประมาณ10 บาทอะไรแค่นี้เองนะคะถ้าถุงแบบนี้เนาะ
กะท้องเนี่ย
ถูกมากนะคะ
ถูกไง
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไปเอาไปทำ ไปขายจะได้กำไรแค่ไหนนะคะก็ได้แค่นี้เองเนาะคือเรามาแบบนี้มาตั้งไกลด้วยนะคะถ้าแบบเขาอยู่ใกล้ๆก็จะไล่อยู่เนาะแต่อันนี้เรามาไกลนะคะก็เลยเหมือน ไม่คุ้มอะไรประมาณนี้นะคะ คิดว่าไม่คุ้มค่ะน้องว่าไม่คุ้มนะคะ
มาตุยนาก็ไกลมากก็หันก็เอา
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะไล่เยอะหรือน้อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยว มาดูกันอีกทีนะคะ นี่นะคะที่เรา เอาออกนะคะก็ จะออกประมาณนี้นะคะ อันนี้หลอกที่มันสวยที่สุดนะคะที่ไล่มาเนาะก็จะเอาออกประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เอาใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็
แล้วหมูมันเผยแค่งาม
ใจ อันนี้คือเรามามันอันที่สวยๆก็มีนะคะ
เผยประแดงเชียงมัดเหมือนอันดอกซากุระกันเลย มันเผยนั่น
ก็จะเอาออกประมาณนี้เนาะ
ยิ้มเอาอะไรนะ
มันรู้สึกมันแมง ก็จะเอาออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะอันนี้มันจะไม่ค่อยเหี่ยว อันนี้มันยังเขียวๆอยู่นะคะมันเพิ่งจะหล่นใหม่ๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนที่มันเหี่ยวแล้วมันก็จะ
มันแห้ง
เป็นประมาณนี้นะคะมันแห้งแล้วเนาะ มันก็จะต่างกันนิดนึงนะคะต้องเอาไปตากแดดเองนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ <laughs> แม่รีบเก็บนะคะคือ <laughs> นี่เราก็ไล่มาประมาณนี้นะคะก็มีข้างในแล้วนะคะแม่เอาเก็บใส่ในถุงแล้วมัน
ใส่ผักกูดอีกหนึ่ง <laughs> คือเนี่ยอีก
ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะก็จะกลับแล้วนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>